สวัสดีครับวันนี้เช้าวันพุธนะฮะพุธที่ 15 มกราคมนะครับราคาทองคำก็ ปรับตัวลงอีกครั้งหนึ่งหลังจากขึ้นขึ้นขึ้นติดต่อมา 3 วันนะฮะเมื่อคืนนี้ก็เริ่มมีการอ่อนตัวลงมาบ้างแต่ว่าก็คงต้องเรียนว่ายังไม่ได้มีประเด็นลบหรือประเด็นบวกอะไรใหม่ๆที่ชัดเจนนะครับก็เลยมองว่าราคาทองคำเนี่ยยังน่าจะเป็นลักษณะของการ แกว่งตัวขึ้นลงอยู่ในกรอบซะมากกว่านะครับเมื่อวานนี้เนี่ยปิดตลาดเนี่ยราคาทองลดลงไป7เหรียญนะครับปิดตลาด 1,245 เหรียญนะครับ ประเด็นบวกที่เกิดขึ้นประเด็นลบสำหรับราคาทองคำที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เนี่ยก็คงเป็น มีการรายงานตัวเลขเกี่ยวกับ ยอดค้าปลีกของสหรัฐเดือนธันวาคมนะครับปรากฏว่าก็ ขยายตัวขึ้นมามากกว่าที่ตลาดประเมินเอาไว้นิดหน่อยก็เลยทำให้ราคาทองเนี่ยปรับตัวลงมาผมมองว่าคงเป็นลักษณะที่ว่า ราคาทองเนี่ยขึ้นมาหลายวันเงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงอ่อนค่าลงติดต่อกันหลายวันแล้วก็เลย หาประเด็นซะมากกว่าว่า จะเอาประเด็นอะไรมาขายทำกำไรทองคำดีนะปรากฏว่า ยอดค้าปลีกที่ออกมาดีกว่าคาดก็เลยทำให้ดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นราคาทองก็เลย ปรับตัวลงมานะครับเพราะว่านักลงทุนเนี่ยประเมินว่าการทำ QE น่าจะยังลดปริมาณการผ่อนคลายทางการเงินลงต่อไปก็เลยดอลลาร์ก็เลยกลับแข็งค่าขึ้นราคาทองก็เลยอ่อนตัวลง ก็เป็นลักษณะนั้นนะครับยอดค้าปลีกเมื่อวานนี้เนี่ยปรากฏว่า เดือนธันวาคมนะขยายตัวขึ้นมา 0.2% นะฮะตลาดเนี่ยผลสำรวจเนี่ยประเมินว่าจะอยู่ที่ 0.1% แต่ว่า ถ้าหากว่าไปดูเป็นเทียบกับเดือนก่อนหน้าเนี่ยคือเดือนพฤศจิกายนเนี่ยปรากฏว่าเดือนก่อนหน้าเนี่ย เดิมเนี่ยขยายตัวขึ้น 0.7 นะครับเดือนพฤศจิกายนแต่ว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยมีการปรับประเมินการขยายตัวของเดือนพฤศจิกายนจากเดิม 0.7 เหลือแค่ 0.4 แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ เดือนธันวาคมเนี่ยก็ชะลอเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นในอัตราที่ชะลอตัวลงเป็นลักษณะนั้นนะครับก็เลยทำให้ นักลงทุนเนี่ยขายทองคำกลับออกมาแล้วก็กลับไปเก็งกำไรในตัวตลาดหุ้นแต่ว่าหุ้นสหรัฐก็ไม่ได้ขึ้นเยอะนะครับก็สู้บ้านเราไม่ได้บ้านเราเมื่อวานนี้ขึ้นแรงกว่าก็ ยังเป็นลักษณะที่ว่านักลงทุนเนี่ยรอ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐรอเกี่ยวกับประเด็นต่างๆว่าอาจจะมีแนวโน้มยังไงหลังจากที่เฟดเนี่ยเริ่มชะลอการทำ QE ก็จะเอามาเป็นประเด็นในการเข้ามาเก็งกำไรในตัวทองคำนะเพราะงั้นในช่วงนี้เนี่ยผมคิดว่าก็ ราคาทองคำน่าจะเป็นการแกว่งตัวอยู่ในกรอบแล้วก็รอตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆถ้าออกมาดีราคาทองก็ลงถ้าออกมาแย่ราคาทองก็ดีดตัวขึ้นแต่ว่าคงไม่ขึ้นแรงแล้วก็คงไม่ลงลึกนะฮะถ้าลงไปลึกเนี่ยก็น่าจะมีการ rebound ดีดตัวกลับขึ้นมาได้เร็วนะครับ ประเด็นในคืนนี้เนี่ยก็ คงเป็นประเด็นที่นักลงทุนรอติดตามอยู่พอสมควรเลยนะครับในช่วงหัวค่ำเนี่ยช่วงละคร prime time ก็มีดัชนีราคาผู้ผลิตเดือนธันวาคมนะฮะของสหรัฐเนี่ย เดือนก่อนหน้าเนี่ยหดตัวลง 0.1% เดือนนี้เนี่ยประเมินว่าจะขยายตัวเพิ่มขึ้น 0.5% ตัวเงินเฟ้อเนี่ยถ้าออกมาดีขึ้นนะครับก็จะเป็นสัญญาณว่าการทำ QE เนี่ยน่าที่จะมีการ ชะลอลงแล้วก็อัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะมีการปรับขึ้นแต่คิดว่ายังอีกไกลนะครับยังอีกไกลกว่าที่ ดอกเบี้ยของสหรัฐจะปรับตัวขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐน่าจะยังอยู่ที่ตรงนี้ต่อไปอีกอย่างน้อยปี 2 ปีทีเดียวนะครับก็คงยังไม่มีการปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นในช่วงนี้นะฮะ ส่วนที่ตลาดเราติดตามเนี่ยก็เป็นช่วงตี 2นะฮะประมาณสัก หลังเที่ยงคืนไปแล้วจะมีรายการ เราเรียกว่า Beige Book นะครับถ้า อธิบายว่าเป็น <laughs> ผลสำรวจภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐในเขตต่างๆที่ธนาคารกลางของสหรัฐ มีสาขาตั้งอยู่แหมเกือบลืมก็คงเป็นการสำรวจนะครับว่าเขตนั้นเขตนี้ที่เฟดอยู่เนี่ยมีแนวโน้มเศรษฐกิจยังไงแล้วก็รายงานเหล่านี้แหละฮะก็จะนำกลับเข้าไปให้ที่ประชุมกนง.ไม่ใช่กนง. FOMC กนง.ของบ้านเรานะฮะก็จะไปให้ที่ประชุม FOMC ของสหรัฐเนี่ยคือการประชุมเฟดเนี่ยเขาเอาข้อมูลเหล่านี้ไปพิจารณาว่า ควรจะดำเนินนโยบายการเงินยังไงถ้าหากว่ามีสัญญาณว่าเศรษฐกิจใน12เขตเนี้ยเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเกินครึ่งแล้วกันถ้าเกินครึ่งเนี่ยขยายตัวดีขึ้นโดยเฉพาะรัฐใหญ่ๆเนี่ยก็คงจะมองได้ว่าการทำ QE เนี่ยอาจจะชะลอตัวลงไปได้อีกนะครับแต่ถ้าหากว่ากลับกลายเป็นว่าเศรษฐกิจยังทรงตัวหรือกลับชะลอตัวลงเนี่ยอันนี้ก็คงจะทำให้ประเมินได้ว่า QE ที่ถอนไปเนี่ยอาจจะส่งผลร้ายต่อเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ทำให้ราคาทองดีดตัวกลับขึ้นมาได้เพียงแต่ว่า ในช่วงปลายปีเนี่ยอย่างที่เราทราบกันเนี่ยก็ เป็นช่วงที่มีการใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะของสหรัฐนะครับเป็นเรื่องของเทศกาลตั้งแต่อะไรล่ะ คริสต์มาสปีใหม่ตั้งแต่แตง วันขอบคุณพระเจ้าตั้งแต่เดือน 12 ปีที่แล้วเนี่ยก็มีการใช้จ่ายเงินเยอะเพราะนั้น เศรษฐกิจเนี่ยอาจจะดูดีขึ้นในช่วงปลายปีนะครับเพราะนั้นก็แนวโน้มที่ออกมาเนี่ยถ้าออกมาดีเนี่ยอาจจะกดให้ราคาทองเนี่ยปรับตัวลงมาได้อีกนะครับส่วน ภาพเทคนิคของราคาทองคำนะฮะ ยังมองว่ายังอยู่ในกรอบอยู่นะฮะ1230 แนวรับ 1260 แนวต้านเมื่อวานนี้เนี่ยขึ้นไปใกล้ๆแนวต้านแล้วก็เริ่มอ่อนตัวลงมานะครับท่านที่เทรดฟิวเจอร์เนี่ยเมื่อวานนี้ คำแนะนำที่เรียนไว้คือ 1260 ขึ้นไปใกล้ๆก็มีฝั่งซื้ออยู่ตั้งแต่ 1220 1230 เนี่ยปิดฝั่งซื้อไปก่อนเมื่อวานนี้บาทแข็งเป๊กเลยนะครับบาทแข็งค่าลงมามากๆเลยก็ทำให้ราคาทองในประเทศเนี่ยเข้าใจว่าทองแท่งเมื่อวานนี้จะปรับตัวลงไปนะครับแม้ว่าราคาเมืองนอกเนี่ยอาจจะปรับตัวขึ้น ถ้าหากว่าท่านปิดฝั่งซื้อไปแล้วที่ 125 ปลายปลายใกล้ๆ 1260 เนี่ย วันนี้เนี่ยราคาอ่อนตัวลงมาใกล้ๆ 1230 1240 ก็พอที่จะกลับเข้าไปซื้อเก็งกำไรนะครับให้จุดปิดฐานะตัดขาดทุนไว้ที่ 1220 1225 ถ้าต่ำกว่า 1220 1225 เนี่ยเทคนิคดูไม่ดีระยะสั้นอาจจะดูไม่ค่อยสวยอาจจะทิ้งตัวลงไป <coughs> ได้แรงนะครับแต่ว่า คิดว่าถ้าลงไปลึกๆเนี่ยคงมีแรงซื้อกลับเพราะว่าช่วงนี้นักลงทุนคงอย่างที่เรียนไปคือรอตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนะครับถ้าออกมาดีทองลงออกมาแย่ทองขึ้นเป็นลักษณะนั้นอยู่เพราะว่าราคาทองเนี่ยลงมาเยอะแล้วนะครับก็พอสมควรแล้วล่ะผมคิดว่า 1,100 1,200 เนี่ยน่าจะเป็นระดับราคาที่ไม่น่าจะลงไปลึกไปกว่าตรงนี้ถ้าลงมาก็น่าจะมีการซื้อกลับเข้ามานะครับส่วนตลาดหุ้นบ้านเราเมื่อวานนี้ก็จะหล่อเหลาอะไรขนาดนั้นปรากฏว่าปรับตัวขึ้นมาได้สวนทางกับตลาดหุ้นใน ภูมิภาคเลยนะครับ เมื่อวานนี้เป็นวันที่อย่างที่เราทราบกันดีก็มีหลายๆจุดในกรุงเทพที่เคยเรียนนั่นแหละฮะก็ปิดถนนตรงนู้นตรงนี้เนี่ยวันนี้ก็พี่เกของผมก็เลยอาศัยเหตุหาเหตุในการหยุดงานซะเลยปกติก็มาได้เนาะแต่ว่านั่นแหละฮะก็ ชิงฉวยฉกฉวยจังหวะความได้เปรียบในการเป็นหัวหน้าหยุดซะเลย ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยก็ดีดตัวกลับขึ้นมาได้นะฮะถ้าหากว่าเป็นไปตามที่ท่านกำนันท่านพูดท่านบอกว่า ตลาดหุ้นชอบม็อบปิดกรุงเทพหุ้นขึ้นแหมท่านก็คิดได้เนาะ แต่ผมมองว่านี่ขัดแย้งกับท่านกำนันนิดนึง อาจจะเป็นเพราะว่าราคาหุ้นอย่างที่เคยเรียนนะฮะลงมาเยอะแล้วแล้วก็ลงไปค่อนข้างต่ำกว่าราคาพื้นฐานในหุ้นหลายๆตัวเลยทั้งแบงก์พลังงานสื่อสารตัว True แอบชอบอยู่ก็ขึ้นมาได้เด่นทีเดียวนะครับก็เลยมองว่าคงมีแรงซื้อเก็งกำไรกลับเข้ามาเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยถ้าหากว่า ตลาดหุ้นปรับตัวลงเนี่ยก็คงจะเป็นจังหวะในการเข้าไปซื้อเพียงแต่ว่าตั้งจุด stop loss ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์อะไรที่มัน ไม่ค่อยดีขึ้นเนี่ยตลาดก็จะปรับตัวลงไปแรงแต่ว่าคิดว่านักลงทุนเนี่ยคงจะประเมินกันแล้วเราว่าณขณะนี้เนี่ย น่าจะใกล้มีความชัดเจนแล้วนะฮะรัฐบาลก็ มาถึงจุดนี้แล้วประชาชนก็ออกมาถึงจุดนี้แล้วหลายคนก็เลยคิดว่าใกล้ที่จะจบแล้วล่ะหุ้นมันถูกลงมามากสะท้อนปัจจัยลบไปพอสมควรนักลงทุนก็เลยมองว่า ให้มันจบไปสักทีนึงอะไรก็ได้แหละตอนนี้ให้มันจบปุ๊บก็ได้กลับมาทำมาหากินเล่นหุ้นกันต่อเขาก็มองกันลักษณะนั้นนะครับก็ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการไปปิดตลาดหลักทรัพย์เนี่ยคงไม่น่าจะมี ผลต่อการลงทุนการเก็งกำไรเกี่ยวกับดัชนีอะไรมากนักเพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ยเขามีระบบแผน1แผน2แผน3ยิ่งกว่าอเมริกันฟุตบอลอีกมีหลายแผนรองรับเพราะนั้น คิดว่าคงไม่น่าจะส่งผลอะไรมากนะครับก็เลยเรียนว่าตลาดเนี่ยน่าจะยัง ปรับตัวขึ้นได้แต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องของการเมืองกดดันนะครับก็เลยคิดว่าขึ้นไปเนี่ยคงยังไม่ได้ไกลเท่าไหร่และจะมีแรงขายทำกำไรออกมาเป็นระยะระยะ ดูจากลักษณะของการซื้อของนักลงทุนต่างประเทศก็ได้นะครับซื้อวันขายวันวันก่อนซื้อเมื่อวานนี้ขายอีกแล้วก็คงจะเป็นลักษณะนี้อยู่เลยเรียนว่า เก็งกำไรช่วงนี้ตลาดปรับตัวลงไปซื้อนะครับแล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นมาก็เอาสตางค์กลับไว้ก่อนเอาไปบริจาคให้ม็อบหรือเอาไปบริจาคช่วยพรรคการเมืองสุดแล้วแต่ที่จะเลือกกันนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยก็ขึ้นมาใกล้ๆ 885 890 สำหรับตัวซีรีส์ H นะครับขึ้นมาใกล้ๆแนวต้านแล้วก็เริ่มอ่อนตัวลงไปวันนี้ยังแนะนำเหมือนเดิมลอกการบ้านเมื่อวานนี้ขึ้นไปใกล้ๆ 885 890 ขายไว้ก่อนแล้วก็รอให้ย่อตัวลงมานะครับค่อย กลับเข้าไปซื้อกันนะครับแนวรับเนี่ยดูจากตัว Set Index ก็ได้นะครับใกล้ๆสัก 865 870 จุดเนี่ยถ้าลงมาใกล้ๆตรงนี้ก็กลับเข้าไปซื้อเก็งกำไรแล้วก็ท่านที่เทรดโดยดูส่วนต่างเนี่ยยังมองเหมือนเดิมนะฮะถ้าหากว่าต่างกันเกิน10เหรียญ10 จุดขึ้นไปก็เข้าไปซื้อตัว Set 50 Index Future เก็งกำไรได้ส่วนตัวหุ้นก็ยังชอบเหมือนเดิมเนาะจริงๆชอบสื่อสารอยู่ตัว True ก็ยังน่ารักยังขึ้นมาได้เร็วเพราะนั้นถ้าเกิดว่าตัว True ลงไปแรงๆเนี่ยก็กลับเข้าไปซื้อตัว True กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้พบกับ หัวหน้าของผมมังวันนี้สวัสดีครับ